คุณประพจน์เป็นผู้มีปัญหาข้อเข่า
ครับ
กับภูมิแพ้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ข้อเข่าของคุณประพจน์เป็นยังไงครับ
ข้อเข่าของผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะออกกำลังมากพอสมควรนะครับ
ครับ
เล่นฟุตบอลบ้าง วอลเลย์บอลบ้างนะครับกระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรเงี้ยมันก็มีการกระแทกนะครับ
อืม
คงจะอายุมากขึ้นนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เข่าของเรามันอาจจะเสื่อมนะฮะตามข้อตามเข่าเส้นเอ็นอะไรมันจะยืดมันจะยึด
อืม เคย เจออุบัติเหตุกับหัวเข่าไหมฮะ
เคยโดน พวก คือเราจังหวะที่เราเข้าไปเล่นบอลเนี่ยแล้วก็โดนหัวเข่าของเพื่อนกระแทก
กระแทก อ่า
แล้วล้มลงทันทีนะฮะ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานี่กรอบแกรบกรอบแกรบ
อ่าฮะ
ต้องรักษากันอยู่พักใหญ่
ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่ๆต่อมาเนี่ยนะครับพอเราเลิกเล่นกีฬานะฮะมันก็ปวดมากขึ้นแล้ว
ปวด
ครับ
บวมไหมฮะ
ไม่ถึงบวมครับอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งเนี่ยนะฮะถ้านั่งลักษณะยองๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
นานๆเนี่ยนะครับพอจะลุกนี่ต้องดันอย่างนี้เลยครับ
โอ้โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
ดันตัวขึ้น แล้วก้นต้องโด่งกว่าจะลุกขึ้นนะครับ
อย่าว่าคุณประพจน์เลยครับผมก็เป็นแล้วฮะ
ถ้า
ผมยังเป็นเลยฮะ
ครับถ้าไปนั่งส้วมแบบนั่งยองนะครับโอ้โหทีนี้แล้วก็ครับกว่าจะเราจะถ่ายเสร็จนี่ยิ่งนั่งนานยิ่งลุกยากเลย
เออ ครับเป็นพวกสไปเดอร์แมนนะตอนจะขึ้นฮะ
ครับ
ต้องไต่ฮะ
ครับแล้วก็
คุณผู้ชายนึกออกนะฮะ เออ
พอ เราทำยังไงดีก็พยายามหายาแก้ปวดแก้อักเสบที่เขาเรียกว่ายาคลายกล้ามเนื้อยาไม่ได้ไปหาหมอแล้วครับ
โอ้ ครับ
จัดการเองทุกอย่างนะครับแล้วพออักเสบเราก็กินไอ้อะไรฮะไอ้เม็ดสีแดงๆดำๆฮะ เขาเรียกอะไรนั้น แล้วก็ไอ้
ยาปฏิชีวนะสิ
ครับเป็นยาปฏิชีวนะฮะเป็นแคปซูลนะฮะไป
อ่าอ่า อ่าฮะ
ถึงก็ตามหมอตีแล้วครับ
ครับ
พอเราประเภทไม่ค่อยเข้าหาหมอสักเท่าไหร่
อืม
แต่ก็อยู่ๆมาไม่นานนะครับเมื่อสักเร็วๆเนี้ยไม่เกิน3 เดือนเนี่ยนะครับผมก็ไปดูข่าวที่บ้านนะนั่งดูข่าว เป็น TNN นะฮะ
ครับ
ก็มาเจอ สุขและสวยด้วยบิมโดย
ก็เจอรายการเรานี่แหละ
ครับไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ไม่รู้หรอกว่ามีมาก่อน
ครับ
พอไปรู้เขาอ้าวมีดร.เสรีเอ๊ะ ก็คนดังแล้วเจอคุณต้นด้วย
อ่าฮะ
ออกรายการคู่กัน แล้วก็ ดูไปสักพักหนึ่งเป็นชั่วโมงนะฮะคือดู 2-3 ครั้ง ก็เจอท่านด็อกเตอร์
อ่าฮะ
กับคณะเนี่ยนะครับก็มีอะไรที่ให้ดูเอ๊ะมันน่าเชื่อถือ
ครับ
มีรายการว่าเป็นช่วยทำให้อาการของโรคต่างๆหรืออาการของ
ข้อเข่า
อย่างที่เราเป็นเนี่ย มันตรงกับที่เราเป็นเราน่าจะลองดู
เพราะคุณประพจน์เป็นทั้งภูมิแพ้ก็เป็น
ภูมิแพ้ด้วยฮะ
ข้อเข่าก็เป็นภูมิแพ้นี่เป็นยังไงฮะ
ครับ ภูมิแพ้นี่ผมประเภท เป็นคนที่ช่วยแม่บ้านอยู่บ่อยๆนะกวาด พอมีฝุ่นมาก็เอาแล้วครับ
แพ้ฝุ่น
จามชนิดนับไม่ทันนะครับ
อ่า
ประเภทบางทีถอนหายใจไม่ทันนะประเภทหาย มันจามเป็น จำนวน10 ครั้งโดยที่เราน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับ
อืม
มันถอนหายใจไม่ทันเลยนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้ากลางคืนนะครับนอนแล้วโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วลุกขึ้นจากที่นอนมาเอาอีกแล้วครับเรียกว่าเหมือนอากาศเปลี่ยนทันที อากาศเปลี่ยนปั๊บเป็นมีฝุ่นปั๊บเป็น
อืม อืม คือแพ้ทั้งฝุ่นแพ้อากาศ
ครับ
จะร้อนก็เป็นเย็นก็เป็น
ครับครับเหมือนกับกรมอุตุเลยครับแหมสามารถจะบอกเอ้ยตอนนี้จะมีฝนจะมีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ
อืมอืม
ลักษณะเหมือนกับเรานี่มีกรมอุตุเข้ามาอยู่ในตัวเลยนะครับ
ครับ
สามารถที่จะบอกอาการว่าตอนนี้อากาศเป็นยังไงได้เลย มันจะจามมันจะมีการน้ำมูกไหลที่เขามีเลย
แล้วพอได้เริ่มทานเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนที่ผมจะเริ่มทานเนี่ยนะผมก่อนนอนผมจะมักจะกินไอ้คอฟเฟนิรามีนเม็ดเหลืองๆเล็กๆนะ
อยากแก้แพ้
ครับต้องทุกคืนก่อนนอน
ใช่ไหมฮะ อืม
ถ้าไม่งั้นตื่นเช้ามามันจะต้องมี จะไอ้ประเภทเขาเรียกว่าจมูก
จมูกตัน
มันมีสองรูสองท่อเนี่ยฮะมันหายใจได้ข้างเดียวเอาข้างนี้ตันเอาข้างนี้ออกข้างนี้ตันเอาเปลี่ยนมาข้างนี้ออก
อ่าใกล้ๆเนี่ย
ครับบางทีมันไม่ออกก็ต้องอ้าปากกันแล้วครับ
หายใจทางปาก
ครับหายใจทางปากแล้วผมเคยเป็นหนักๆขนาดต้องใช้ไอ้ยาฉีด
ยาพ่น
พ่นครับยาพ่น
อืม
เคยเป็นขนาดนั้น แล้วก็ พอออกกำลังกายมากๆดีขึ้น
อืม
นะครับแต่พอมาเจอบิมเข้าแล้วก็เอ๊ะ ถ้าเรามีบิมนี่มันอาจจะดีกว่าเดิมเนาะ
ทานสีอะไรก่อนฮะ
สีเขียวครับ
ทานสีเขียวทานยังไงครับ
ครับสีเขียวเลย ครั้งแรกก็2แล้วก็ก่อนนอนอีก2นะครับคือก่อน
อ่าเช้า2
เช้าเนี่ย
เม็ด
2ครับแล้วก่อนนอนอีก
ก่อนนอน2 เม็ด
2แล้วก็พอเรามีไอ้ข้อเข่าบางทีนอนลุกขึ้นมาปวดหลังประจำ
อืมอืม
ก็เลยเล่นไอ้สีแดงไอ้สีชมพูฮะ
สีชมพูอีก
เช้า2ก่อนนอน2อีกเหมือนกัน
อ๋อก็คือมื้อหนึ่งตกลง4
ก็
เม็ด
4เลยครับ4 เลยแล้วก็พอกินไปสัก
อ๋อ
สัปดาห์กว่าๆเกือบ2 สัปดาห์ก็ไปเจอพวกก็บอกโอ้ยพี่กินมากไปหรือเปล่า เริ่มเนี่ยเขาให้กินน้อยๆผมอ้าวไม่รู้
เอาเดี๋ยวลองถามอาจารย์
ผมเล่นเต็มที่เลยครับ
ถูกต้องไหมฮะเริ่มทานเขียวสอง ชมพูสอง
คือ
เช้าเย็นเลยครับ
ทั้งเช้าและเย็น
ทั้งเช้าและเย็น
และก่อนนอน
มันควรจะตัวหนึ่งก่อนเนาะแต่ตอนนี้เพราะ <laughs> มันไปคนละทิศเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้อาการอย่างกรณีอย่างเนี้ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือว่า ให้ดูว่าอาการไหนที่หนักที่สุด
ให้เลือกอาการที่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญแล้วก็รุนแรงที่สุด
แล้วแก้อาการนั้นก่อน
เริ่มจากตรงนั้นก่อน
แล้วอาการอื่นๆมันควรจะดีไม่ดีมันก็หายไปด้วย
เพราะบางคนเนี่ยมีมาเป็นแพ็กเกจเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับทีนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้ตัวอาร์ทินอกซ์เนี่ยนะ
สีเขียวสีชมพู
สีชมพูอาการภูมิแพ้ไม่ควรจะหาย แต่ผมเชื่อว่าพอเข่าดีขึ้นคงจะไปออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ออกกำลังกายอาการภูมิแพ้ก็ควรจะดีขึ้น
ใช่ครับ ก็ขี่จักรยานครับ
ครับก็คงจะดีขึ้นเอง
อ๋อ
ขี่จักรยาน
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติว่า ไปใช้เฉพาะตัวสีเขียวเพื่อจะแก้อาการปวดนะคุณจะปวดมากขึ้น
อืม
ส่วนอาการภูมิแพ้เนี่ยจะหาย
ครับ
เพราะฉะนั้น มันควรที่จะดูให้ถูกก่อนว่าอาการอะไรที่เราอยากจะดูแล
อย่างกรณีของคุณประพจน์ก็น่าจะเริ่ม
จาก
หัวเข่าก่อน
หัวเข่าก่อนครับ
ถ้าหัวเข่านี่สีชมพูก่อน
ครับ
ได้ครับ
ทานสีชมพูเช้าสองก่อนนอนสองอย่างนี้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
นานแค่ไหนฮะ
อย่างกรณีอย่างเนี้ยกรณีเด็กๆ
<laughs> ของคุณประพจน์ที่ทานกี่วันกี่เดือน
ผม ไม่ถึงเดือนหรอกครับเพราะว่าผมผ่านกระปุกที่หนึ่งหมดไปแล้วแล้วก็กระปุกที่สองอีกสักครึ่งกระปุกนะสีชมพูนะฮะ
ครับ
แล้วผมก็พอรู้ข่าวเนี้ยผมก็เลิกเลยเอาสีเขียวอย่างเดียวเลยเพราะอาการพวกนี้ดีขึ้น
อ่า
ผมก็เล่นสีเขียวอย่างเดียวไปดีกว่า
ครับ
ก็เลยหยุด
ครับ
สีชมพูไปเลยครับ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมว่าทำไมเราพูดได้แค่สีเขียวหรือสีชมพูนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎอย.นะครับที่เขาไม่ให้ประชาสัมพันธ์พูดออกไปเดี๋ยวหลายท่านจะบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับอะไรอะ
กินทอฟฟี่
เล่นขายของกัน
กินทอฟฟี่สี
คือมันมีเงื่อนไขเรื่องของข้อกำหนดอะไรที่เราทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถจะพูดเป็น ชื่อของแต่ละประเภทได้นะครับอ่ะ1 เดือน
ครับประมาณนั้นนะฮะ
ประมาณ1 เดือน
ครับ
ดีขึ้น
ครับ
ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ไม่ต้องครับเพราะผมปกติก็ไม่ค่อยจะเข้าไปหาหมอสักเท่าไหร่
และไอ้ยาคลายส่งคลายเส้นที่
เลิกเลยครับไม่ไปสนใจเลยแล้วก็ไอ้พวกแก้แพ้ต่างๆก็ไม่ไปวุ่นวายเลยครับ อยู่กับบิมเลยครับตอนนี้เป็นครอบครัวบิม
เพราะเห็นที่เมื่อสักครู่คุณประพจน์ลงไปนั่งยองๆแล้วลุกขึ้นมานี่
คุกเข่าไหว้พระไม่ได้นะครับมันเหมือนมีเส้นอะไรเนี่ยมาขวางอยู่ที่หัวเข่าเนี่ย
ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้
ได้เลยครับคุกเข่าได้เลยสมัยก่อนนะ
กราบได้
คุกเข่า
โอ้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 
เนี่ยนะครับ เพราะมันเหมือนกับมีเส้นเนี่ยนะต้องรีบอย่างนี้เลยครับ
รีบพับเพียบเลย
ครับต้องรีบพับเพียบฮะเพราะมันเจ็บ
เจอมนต์สะกดหรือเปล่าฮะ
<laughs> มันเจ็บอะครับ
อ๋อ
ฮะเจ็บ
อันนี้ผมต้องช่วยพยุงไหมฮะ
ก็ไม่ต้องครับ
โอ้โหแข็งแรงกว่าผมอีกนะเนี่ย
<laughs> นะครับ นะครับ
<laughs> เห็นแล้วยังอายเลย
แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าจนลูกสาวบอกว่าพ่ออุปทานหรือเปล่า ลูกสาวไม่เชื่อนะครับ
อ๋อ แต่ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำ
ก็ทานครับแต่ว่าข้อเข่าผมก็หยุดไปแล้วก็มาบิมสีเขียวอย่างเดียว
เปลี่ยนมาทานเป็นสีเขียวแทน
ครับ
ครับ
อธิบายนะฮะว่าหายเพราะอะไรนะครับ
ครับ อืม
4แคปซูลต่อวันที่คุณประพจน์ใช้นี่แหละครับในการทดสอบของเราที่ห้องแลบ ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ก็พบว่ามีการลดลงของสารตัวหนึ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ TNF alpha นะครับ
อัลฟาครับ
ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบรุนแรง
อืม
ถ้าเราลดลงอาการอักเสบมันก็ลดความรุนแรงลงนะครับแล้วก็ยังมีสารอีก2ตัวคือ
ครับ
interleukin 6 และก็ interleukin
ครับ
17 ทั้ง2ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมันจะเพิ่มความรุนแรงของอาการอักเสบ
อืม
ถ้าเราไม่ลด 2-3 ตัวนี้อาการของเราจะไม่ดีขึ้นละ4แคปซูลต่อวันมันลดหมดเลยนะครับ
อืม
แล้วในระหว่างที่มันลด สิ่งที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยมันก็ผสมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งเรามีข้อมูลอยู่ชัดเจนนะฮะในเชิงการทดสอบเนี่ยก็มีบอกว่ามีความสามารถในการสร้าง cartilage สร้างกระดูกอ่อน
อ่า
สร้างมวลกระดูกนะครับ
อ่าฮะ
ในระหว่างที่เราปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบมันก็มีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้น
มีคอลลาเจนอะไรด้วย
มีคอลลาเจน
อ่า
มี cartilage นั่นก็คอลลาเจนชนิดที่2 นะฮะก็มีสร้างมวลกระดูกระหว่างเพราะฉะนั้นอาการปวดอาการทั้งหลายแหละมันก็จะหายไปนะฮะ
ครับ ก๊อบแก๊บยังมีไหมฮะ
ก็มีบ้างครับยังเหลืออยู่บ้างไม
แต่ไม่รำคาญละ
่แต่ก็ผมก็คิดว่าต่อไปก็คงจะต้อง สักสัปดาห์ละ 2-3 แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คงจะต้องมีไว้บ้างนะฮะ
อืม อ่าฮะ
คล้ายๆกับป้องกันนะฮะ
ครับ อาการอักเสบเนี่ยจะหายไปก่อนนะฮะอย่างที่ว่าคือจะหายปวดนะฮะบางคนก็บอกว่าเหมือนยาแก้ปวดซึ่งจริงๆอาการเราไม่ได้แก้ปวดนะมันไม่ใช่ยาเราไปสร้างร่างกายให้หลั่งไอสารพวกนี้ให้มันน้อยลง
ครับ อืม ครับ อืม
ให้มันสมดุลอีกครั้งหนึ่งครับแค่นั้นเอง
ครับ ก็ถือว่าตอนนี้ร่างกายแข็งแรง
ครับแข็งแรงครับ
ปกติดีทุกอย่างนะ
ใช่ครับ
บอกเพื่อนๆยังไงฮะเวลาที่ ผมเชื่อว่าในรุ่นคุณประพจน์เองก็คงจะมีเพื่อนที่มีอาการ
ก็มีหลายคนแต่ว่าเขาก็ได้ทดลองใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาหวานซะมากกว่า
อ๋ออ่าฮะ
นะครับที่ไปแนะนำก็จะมักจะเป็นเบาหวานบางคนมีคนหนึ่งเขาบอก เขาอ้วนด้วยนะฮะเขาบอกถอดไอ้ใส่รองเท้าไอ้รองเท้าแตะๆเนี่ย
ครับ ครับ
หลุดไม่รู้ตัวครับ
อ๋อกลาย
หลุดไม่รู้ตัวผมก็ไปเสนอพอดีเลยเขาเป็นพ่อค้าขายปู แล้วอยู่ๆเขาบอกว่าจารย์สุดยอด ผมกินไป 3-4 วันรู้สึกหนังที่เคยตึงๆมันหย่อนๆ
อืม
แล้วพอผมกินไปสัก2 อาทิตย์ รองเท้าผมไม่หลุดเหมือนก่อนแล้วครับผมรู้ตัวแล้วว่าเขาบอกเมื่อก่อนนี้เขาเดินรองเท้าหลุดไม่รู้ตัวเลย
อืม อืมอืม อ้าวก็เป็นเรื่องดีของเขาด้วย
นั่นนะ ครับเป็นเรื่องดีของเขาแล้วเขาก็
เราก็ได้บุญด้วยนะ
ครับแล้วเขา
เออ
ก็สั่งต่อ
ครับ
ครับสั่งต่อผม ก็ดีใจครับที่ว่าเราไปเสนอเขาเขาบอกโอ้ยจารย์มาผมไม่กลัวหรอกว่าจารย์จะหลอก เพราะว่าจารย์กับผมก็คุ้นเคยกันดีจะมาหลอกผมทำไม
ครับ
นะครับนั่นก็คือผมก็ไปต่อตรงนี้แหละครับแล้วก็เอา
ก็อธิบายได้
รูปเอาอะไรไปให้เขาดู
อืม
นะครับ
อืมเอาล่ะขอบพระคุณคุณชนิดาคุณประพจน์มากครับสำหรับในช่วงนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ